ทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อวานนี้ มันเกิดขึ้นเพราะสมองของเราเองที่ คิดไปเอง <laughs> เดี๋ยวขอกาแฟจิ๊บหนึ่ง เพราะว่าอะไรเพิ่งมาถึงแล้วก็ เรื่องที่เกิดเมื่อวานมันมาถึงตอนเช้าด้วย ก็มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ธรรมดาไม่เคยมีอะไรเลย ทุกอย่างมันจะเหมือนกันทุกวัน แต่เมื่อวานนี้มันไม่เหมือนเลย <laughs> เพราะในสมองเราไปตั้งเอาไว้อะ ขอจิบกาแฟปิ๊บ โอ้ยอร่อย <laughs> ตอนเช้าๆที่แบบตื่นมาแล้ว เมื่อก่อนจะกินชา เดี๋ยวนี้จะกินเปลี่ยนเป็นกินชาตอนกลางวัน หลังอาหารกลางวันจะกินชา แต่ตอนนี้จะกิน ตอนเช้าจะกินกาแฟ เพราะว่าบางทีนอนน้อยอะไรเงี้ย มันต้องการความสดชื่น <laughs> ต้องการโคเฟอีน จะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี้ย คิดว่าทั้งวันในหัวคิดอะ ว่าเมื่อวานเนี้ยเป็นวันศุกร์ วันพฤหัสเป็นวันศุกร์ ทุกวัน แล้วทุกวันศุกร์นี่เราจะมี plan ของเราว่าเราจะไปซื้อกับข้าว จะไปซื้อของซื้ออะไรเงี้ย เราก็ plan ไว้ทั้งในหัว แล้วก็จะมีแบบมีกิจการอย่างอื่นที่เราจะต้อง ทำในวันศุกร์ใช่ไหม เราก็เตรียมตัวทำงานวันศุกร์ ก็มันก็เรื่องแปลกตั้งแต่เช้า เพราะว่า เมื่อเช้าเนี้ยเอ้ยเมื่อวานเช้าเราพูดไม่รู้เรื่อง ก็ขับรถออกมา ก็คิดว่า เอ๊ะทำไมรถวันนี้มันเยอะจังวันศุกร์มันต้องเงียบใช่ไหม แล้วก็ผ่านไปผ่านมา เอ๊ะ โอเค ไม่เป็นไรวันนี้วันศุกร์ เมื่อศุกร์ที่แล้วเราก็คิดเป็นวันเสาร์ มันแบบ หัวสมองนี่เป็นอะไรไม่รู้มันเหนื่อย คงเหนื่อยอ่ะ มันคงอยากจะไปฮอลิเดย์เมืองไทยแล้ว <laughs> ไปแล้วเราก็ เดินขับมาคิดไปอะไรมันว่าวันนี้วันศุกร์มันทำไมรถมันเยอะอะไร แล้วก็คิดไปเรื่อยๆแล้วขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้นั่งคิดไปเป็นคนชอบคิดเวลาขับรถเนี่ยเป็นคนชอบคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว เหลือบไปเห็นรถพยาบาลมาข้างหลัง เปิดหวอเปิดไฟโอ้โหเบรกซะแทบหัวทิ่ม <laughs> หนึ่ง ไม่คิดไม่เหมาะขับรถไม่มองกระจกหลังหนึ่งธรรมดาจะมอง แต่วันเมื่อวานคิดอะไรเรื่อยเปื่อยไปไม่ได้มองอ้าวขับมากลับมาถึงที่ทำงานก็ไม่เป็นไรก็เตะก็แบบว่าเต็มตัวเป็นวันศุกร์อะไรเงี้ยก็ ธรรมดา ก็ทำไปแต่นั่งอยู่หน้าคอมแท้ๆนะแต่ไม่ดูวันที่ไม่ได้ดูอะไรเลยแบบว่าทำไปเรื่อยๆแบบว่าทำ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 ไป เสร็จแล้ว พอตอนบ่าย เพราะว่าวันศุกร์นี่เราจะเลิก4 โมงเย็นใช่ไหม และตอนบ่าย3 โมง 3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่งนี่มีลูกค้าเข้ามา เราก็โมโหเลย <laughs> อะไรวะ 3:30 3:30นี่เราปิด4 โมงแล้วทำไมลูกค้ามาไม่เห็นใจกันบ้างเลยเพราะว่าเวลามาซื้อของลูกค้ามาซื้อของก็จะต้องแบบว่าต้องดูนู่นดูนี่ต้องมีความช่วยเหลืออะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่ว่าเราจะปิดไงจะปิด ออฟฟิศไง ว่าทำไมวะทำไมมาอย่างเงี้ยเราก็นั่งแบบกัดเคี้ยวฟันอย่างเงี้ยทำไมวะมาทำไมเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวพอ4 โมงเราก็เก็บกระเป๋าเก็บ ห้องเก็บอะไรเราเรียบร้อย พับถุงขยะเพื่อจะได้ช่วยคนทำความสะอาดให้เขาทำ <coughs> ช่วยคนทำความสะอาดเขา เก็บนู่นเก็บนี่ให้เรียบร้อยแล้วก็ถือกระเป๋าออกมาแล้วเจ้านายเขายืนอยู่ข้างหน้า เราก็บอก พอเขาจะไป holiday อาทิตย์หน้าใช่ไหมเขาจะ ไป3 อาทิตย์แล้วเราพอเขากลับมาเราก็จะไป holiday เราก็จะไม่ได้เจอกันประมาณ2 เดือน แล้วก็ คุยแล้วก็บอกแล้วก็ยืนคุยว่า ฉันจะกลับแล้วนะแล้วก็ ก็บอกเขาบอกว่า เที่ยวให้สนุกนะอะไรเงี้ยบอก วันนี้มัน เอ้ยเขาบอกเจอกันพรุ่งนี้ อะไรเจอกันพรุ่งนี้เราก็บอกวันนี้วันศุกร์อะเจอกันนึกว่าเขาแกล้งเล่นนึกว่าเขาแกล้งเล่นว่าพูดเล่นว่าเจอกันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเป็นวันเสาร์แล้วแบบจะแกล้งให้เรางงอะ งงจริงๆ <laughs> เพราะมันเป็นวันศุกร์ที่เราจะต้องเจอกันก็วันนี้แหละ งงไหม ฟังแล้วงง ตัวเองยังงงเลย เขาก็บอกแล้วก็ยังโทรไปถามถึงสามีด้วยนะบอกว่าเพราะธรรมดาวันศุกร์เนี่ยเขาจะกลับบ้านช้า กลับบ้านช้าแล้วเราจะไปซื้อของซื้อกับข้าวมันก็ช้าใช่ไหมแล้วก็โทรไปบอกเธอวันนี้กลับเร็วหน่อยนะเขาก็ ฉันจะกลับเร็ว แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราคิดว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ไง เขาก็นึกว่าเมียด่าแล้วมั้งกลับบ้านสายกลับบ้านสายบ่อยๆอย่างเงี้ยเมียให้กลับบ้านเร็วอะไรเงี้ยแต่เปล่าหรอกเมียคิดว่าเป็นวันศุกร์ <laughs> อยากให้กลับมาเร็วๆจะได้ไปซื้อกับข้าวเร็วๆแล้วกลับมาถึงมาคุยกับเจ้านายต่อว่า เฮ้ย ทำไมเธอวันนี้วันพฤหัสนะมันไม่ใช่วันศุกร์นะไอเราก็ <laughs> ไอเราก็เลยแต่นี่เราเก็บกระเป๋าแล้วเราก็เลยกลับบ้านก่อนครึ่งชั่วโมงเพราะว่า มันเป็นเราคิดเป็นวันศุกร์นะเขาบอกเขาไม่ว่าเลยหรอกเขาบอกเขาก็หัวเราะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เจอกันนั่นแหละ <laughs> เสร็จแล้ว กลับไปบ้านไปเล่นฮูลาฮูปครึ่งชั่วโมง แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้มันเหนื่อยมากเลยเหนื่อยแบบเหนื่อยจนตาจะหลับอ่ะ เราก็ทำกับข้าวให้สามีกินทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็จิบไวน์ไปด้วยไวน์แบบเป็นไวน์ spritzer มันเป็นไวน์ชมพูแล้วก็เราก็ใส่โซดาให้มันจางๆหน่อยแบบว่าเราเฮ้ยเรามาขอผ่อนคลายหน่อยเพราะว่ามันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ ในสมองมันแปลกๆบอกไม่ถูกอะเราก็เลยกินจิบไวน์ไปด้วยแล้วเราก็กิน ทำอาหารกินอาหารเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบน้ำเราจะขึ้นก็ขึ้นไปนอนเล่นบนเตียง ว่าจะดู YouTube ซะหน่อยอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว ไม่ไหว สองทุ่มครึ่งนี่ตาจะหลับ แบบไม่ไหวแล้วนอน สองทุ่มครึ่งนอนตื่น แล้วก็ ตื่นขึ้นมาแบบเฮ้ยอะไรวะตีหนึ่ง แบบนอนหลับเงียบหนับสบายเลยแบบไม่ได้ตื่นไม่ได้อะไรเลยอะธรรมดาจะนอนแบบว่า ยังไงอะรู้ว่าสามีเขาเข้ามานอนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่นี่เมื่อคืนแบบนอนหลับ สนิทเลยอะ ก็ตื่นมาตีหนึ่งก็ไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ตื่นอีก 2-3 ครั้งไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ากินชาก่อนนอน กินชาก่อนนอนมันทำให้เข้าห้องน้ำบ่อยๆแต่ว่า ตั้งแต่2 ตีสัก 3 ทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยหลับสนิทไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแบบมืดไปเลยธรรมดาจะฝัน นู่นฝันนี่ แต่เมื่อคืนแบบว่า แบบเหมือนดับวูบไปเลยอะ แล้วมันเหนื่อยมากมากเลยแบบ มันบอกไม่ถูกอะแล้วมันก็หลับไป แล้วมาถึงตื่นเช้าเราก็จะไปทำ แต่งตัวมาทำงานใช่ไหมก็ลงมาข้างล่าง เอ๊ะทำไมข้างล่างมันเย็นจังวะ ทำไมวันนี้มันทำไมมันเย็นจังเดินออกไปดูข้างหลังบ้านพอเปิด จะเข้าก็เปิดเข้าออกเปิดจะเปิดประตูหลังบ้าน ใช้ประตูหลังบ้านเสร็จแล้ว ประตูไม่ปิดประตูเปิดกว้างเลยเพราะว่าตอนกลับมาจากที่ทำงานเราก็จะเปิดประตูให้ระบายลมใช่ไหม แล้วธรรมดาตอนเย็นๆตอนกลางคืนเนี่ยสามีเขาจะลงไปปิด แต่เมื่อคืนเขาไม่ได้ปิด ไอ้เราก็โอ้ดีโชคดีแบบดีนะไม่มีใครมาเข้าแบบ ไม่มีขโมยอ่ะ โชคดีนะกระเป๋าเป้เราก็ตั้งอยู่นั้นกระเป๋าตังก็อยู่นั่นอยู่ตรงหน้าประตูนั่นแหละ โชคดีมากเลยที่แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นวันที่แปลกมากเลยเคยมีใครบ้างไหมที่เป็นแบบนี้ มันแบบว่าสมองนี่มันแบบ แล้วมันเกิดนะมันเกิดติดต่อไอ้พวกนี้เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นมันจะต้องติดต่อติดต่อติดต่อกันไปมันทำให้เป็นเรื่องแปลกเมื่อวานแปลกทั้งวันเลยคือว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้ทั้งวันเลยคือแบบ มันเหมือนกับวันที่หายไปวันหนึ่งเหมือนอยู่ twilightzone นะเคยได้ยินนะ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  เคยดูไหมพวกนั้น จะไปกินกาแฟไม่ใช่หรอกไปแล้วบาย